สวัสดีทุกคนด้วยครับผมขิง freetime วันนี้โต๊ะแบบนี้หน้าจอแบบนี้ใช่ฮะเปิดกล่องสุ่มฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ว่าเราจะมาเปิดกล่องสุ่มเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยไป มันคือกล่องสุ่มเครื่องเขียน โอเคไปเราไปเปิดกันเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม ฟ้า โอเค นี่ฮะอันนี้เป็นเครื่องเขียนนะฮะที่ได้ซื้อมานะครับผมจากร้านใน IG นะฮะเดี๋ยวขึ้นร้านไว้ให้นะ ร้านนี้นะครับนี่ เป็นสติกเกอร์นะฮะ2ชิ้นน่าจะเป็นของแถมมั้งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าของข้างในเขาจะแพ็คมาอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมฮะ โอเค ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ฟ้าบ กล่องเดียว โอเคไป เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะฮะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะฮะ กล่องนี้ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะซื้อไป279 บาทนะฮะราคา279 บาท เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับและพอเราเปิดมาเราก็จะเจอกับนี่ถุงซิปนี่ไงน่ารักเฉยจริงๆผมเป็นคนชอบอะไรแบบนี้นะแต่มันก็ไม่ค่อยมีเงินมันก็ซื้อบ่อยไม่ได้นะแล้วก็เทปอันเล็กๆแล้วก็สติกเกอร์อีโมจินะPost-it หรือเปล่าไม่รู้ ใช่ไหมเหมือนจะใช่ใช่ฮะเป็น Post-it เป็นกระดาษ Post-it แบบนี้ เป็นลายแล้วก็อันนี้ ผมสั่งแยกไปนะฮะเป็น สมุดนะครับผม นี่เราแกะออกมาให้ดูนะน้องหมีกับชานมไข่มุกของเขานะฮะนี่คืออะไร โอ้ โอ้ my god นี่ฮะ โอ้โหเต็มกล่องเลยโอ้ my god อย่างแรกที่เราจะเห็นนะฮะก็คือ สติกเกอร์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 โอ้สติกเกอร์ แล้วก็สติกเกอร์ สุดยอดสติกเกอร์เยอะโอเคอย่างต่อไปที่เห็นในกล่องนะฮะก็จะเป็นเทป ปากกาไฮไลท์เกอร์ ใช่สติกเกอร์โอ้ สติกเกอร์โปสการ์ดให้มา2ลายแต่เป็นโปสการ์ดเหมือนกันกระดาษโน้ตเล็กๆนะฮะ Post-it ปากกาสติกเกอร์สติกเกอร์ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรมันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นแบบแผ่นใสๆฮะ เนี่ย โอ้ว้าว Post it Post it จริงๆส่วนใหญ่มันก็มีพวกกระดาษโน้ต Post it ปากกาเทปมั้งใช่แหละน่าจะมีแค่นี้นะเครื่องเขียน เอาไว้ตกแต่งน่าจะเอาไว้ตกแต่งพวกสมุดนะผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าวงการแบบเครื่องเขียนอะไรขนาดนั้น มันเรียกได้ไหมน่าจะได้แหละเพราะว่าแบบ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะว่าอันนี้เขาเรียกว่าในนี้เขาเรียกว่าอะไรไว้ใช้ทำอะไรซะส่วนใหญ่และส่วนใหญ่กระดาษก็น่าจะเอาไว้เขียนแหละกระดาษที่ไหนไม่เอาไว้เขียนนะ ถูกไหม Post it สมุดเล็กๆ Post it น่าจะเรียกว่า Post it Post it ได้แหละมีที่หนีบมาให้ด้วยนี่ ผมขอเรียกว่า Post it แล้วกันนะใครรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกนะครับเทป2อันที่ติดอันนี้อีกแล้วใสๆเทปสีเหลือง อ๋อเป็นสติกเกอร์ พวงกุญแจ นี่ แล้วก็อันนี้ก็ Post it เหมือนเดิมครับสติกเกอร์ เฮ้ยเข็มกลัดโพลารอยด์นี่มีโพลารอยด์มาให้ด้วย แล้วก็ อันสุดท้ายในกล่อง คือมันเป็นกระดาษธรรมดาผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกนะครับ ถ้าใครอยากซื้อเนี่ยก็ไปซื้อได้ใน IG ร้านนี้ฮะ ตามนั้นนะฮะร้านนี้เลย ก็ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ279ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยมีอะไรพวกนี้ผมก็ว่าจะราคาเท่าไหร่มันก็น่าจะคุ้มนะเพราะว่าที่ผมไปซื้อมาจากโลตัสผมว่ามันแพงไปแต่ผมว่าอันนี้สำหรับใครที่อยากไปซื้อก็ไปซื้อนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วในคลิปเนี่ยใช่โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูว่าสิ่งของทั้งหมดที่เราได้มานะฮะเราได้อะไรบ้าง ไปดูกันเลย โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะก็จริงๆอ่ะผมอ่ะ อยากซื้อมาอีกนะฮะแต่ว่าคือช่วงนี้เนี่ยมัน คือเรายังไม่มีโต๊ะเขียนหนังสือแบบ หนังสืออะซึ่ง คือถ้าซื้อมาเนี่ยซื้อได้นะครับแต่มันจะรกเกินไปนะครับก็ เอาเป็นว่า เราจะซื้อกล่องสุ่มเครื่องเขียนอีกแน่นอนนะฮะแต่ว่าคืออาจจะไม่ได้บ่อยไม่ได้ถี่นะครับผมแต่ว่า ก็จะพยายามซื้อของมาเปิดกล่องมารีวิวให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะช่องนี้เราจะทำเป็นรีวิว Unbox แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะฝึกทำอาหารนะครับในช่องนี้ก็ คือถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เป็น นักรีวิวมือใหม่ คนทำ YouTube แบบมือใหม่นะฮะก็ให้โอกาสด้วยนะครับผม นะให้โอกาสกันด้วยโอเคสำหรับใครที่ชอบเนี่ยอยากติดตามผลงานก็ subscribe ไปด้วยกดไลค์กดแชร์นะฮะถ้าใครชอบถ้าใครไม่ชอบก็ กดไลค์เฉยๆนะฮะไม่ต้องดูก็ได้ เอ๊ะแต่ถ้ากดไลค์เข้ามากดไลค์มันก็ต้องดูวะ ใช่มันต้องดูใช่นั่นแหละฮะเอาไปว่าชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับกด sub ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย